เอ่อเป็นยังไงเนาะเราประสบการณ์
ก็ มีประสบการณ์ช่วงที่ว่าเป็นหมอตรวจว่าเป็นมะเร็งลำไส้ แล้วก็ขั้นสุดท้าย อันนี้แบบว่าบางทีแบบว่าอ่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยค่าผ่าตัดมันจะแพงมากครับ ก็เลยไม่ผ่าไม่ผ่าเขาก็บอกว่า ให้กับผมไปเลยไอ้ไปรอวันตายที่บ้านแล้วก็
เราวัน
กินไปกลับไปก็กินข้าวไม่ได้ เอ่อกินนมได้นิดเดียว แล้วก็ร่างกายก็ซูบผอมเหลือนั่งหนังหุ้มกระดูกครับ
อืม โอ้
แล้วก็พออยู่มาวันหนึ่ง ก็มีคนนุ่งเอ่อจูงกระเบนชุดแดง ตัวตัวใหญ่มากครับแล้วก็ขึ้นมานั่งทับหน้าอก พอขึ้นนั่งทับหน้าอกแล้ว ก็หายใจไม่ออกก็เลยเดินตามเขาไป
อืม
เขาก็จะพาไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านเสียแล้วครับ
อืม
พาไปดูแล้วก็มีอาหารที่วางไว้เยอะแยะหมดแต่กินไม่ได้ครับ
เนอะ
ครับเดินไปเดินไปแล้วเขาก็พาไปดูนรกสวรรค์ ก็ไปเห็นสิ่งที่น่ากลัวน่ากลัวมากๆเลยแบบที่เขาทำบาปไว้เยอะแยะเลย แล้วก็เดินไปเดินมาสักพักหนึ่งก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาข้างหลังว่า ให้กลับไป แล้วก็กลับไปทำบุญเยอะ
อืม
ๆครับแล้วผมก็วูบวูบขึ้นมาก็ มานึกมาเห็นทีก็ตื่นตื่นขึ้นมาที่ว่ามีวงล้อมด้วยผู้คนถึงประมาณสามสิบคน
โอ้
ตายไปประมาณ สี่ห้าวันครับ
โอ้
แต่ว่าที่ประจรยังยังยังไม่ไปยังมีที่ประจรอยู่
อ๋อ
เขาก็เลยยังไม่เผา
อ่า
นะต้องกลับมาแล้วนะต้องกระบัดนั้นมาผมก็ทำบุญใส่บาตรทุกวันแล้วก็ทำบุญตลอดมา
อืม ว้าว
ครับ
อันนี้เอ่อเหตุการณ์นี้เกิดตอนอายุตอนอายุเท่าไหร่แล้วปัจจุบันอายุเท่าไหร่ตอน ปีไหน
ตอนตอนนั้นรู้สึกว่าจะอายุห้าสิบห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
อ๋อ
พอฟื้นขึ้นมาไปตรวจที่โรงพยาบาล หมอไปเอ็กซเรย์ดูหรือไปเข้าอุโมงค์เขาบอกว่า โรคมะเร็งที่ว่าเป็นอ่ะไม่เห็นมีแล้ว
อ๋อ
ก็เลยน่าอัศจรรย์มากเลยครับ
โอ้
เขาบอกไม่เห็นมีเลยเขาบอกเขาส่องไปแล้วไม่มีโรคมะเร็งเขาบอกนะ
อ๋อ
ผมก็ยังแปลกๆอยู่ว่ามันหายก็หายปวดท้องเลยไม่มีปวดเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่นอนก็นอนไม่ได้
อ๋อ
คือผมต้องใช้โต๊ะอะโต๊ะแล้วก็เอาหมอนมานอน นั่งนอนครับไม่ได้ไม่ได้นอน
อืม
มันจะปวดท้องตลอดปวดแล้วกินอะไรไม่ได้น้ำก็กินไม่ได้ใช้รู้สึกว่าตอนนั้นเออแฟนก็จะใช้หลอดน่ะ ดึงน้ำขึ้นมาแล้วก็จุ่มแล้วก็หยอดไป รู้สึกว่าตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าหนังหุ้มกระดูกตากวงโบเลยตอนนั้นน่ะ
เออ
จากน้ำหนักหกสิบกิโลเหลือสี่สิบกิโล
อืม โอ้ อ่า
แต่ก็ไม่น่าเชื่อรอดมาได้
เออ อ่าแล้วทีนี้บรรยากาศใน ในเอ่อชีวิตหลังความตุยเนี่ย ในยมโลกนะขอใช้คำว่ายมโลก ก็คือเอ่อได้ไปเห็นในที่ที่เขาทรมาน
ครับ เห็นที่เขาทรมาน แต่เห็น
แต่ว่าในมุมในมุมของที่ที่มีความสุขนี่ยังไม่ได้ไปเห็นว่างั้น
เห็นมีความสุขก็ที่เขาพาไปหาปู่ย่าตายายพ่อแม่ เขาแต่งตัวกันสวยมากแล้วก็บ้านเขาจะใหญ่โตมโหฬาร
อ๋อ
เขาจะอยู่รวมกันที่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่ของแต่ละบุคคล
อืม
เขาจะอยู่รวมกันหมดเลยเขาแต่งตัวแบบใส่เอ่อเสื้อดอกไม้ลายฉลุ
อ๋อ
แล้วนุ่งผ้าซิ่นแบบ สมัยก่อนอ่ะคนสมัยก่อนแบบแต่งตัวสวยมาก
อื
และที่น่ากลัวก็คือพาไปแล้วนุ่งผ้าซิ่นแบบ
ม
สมัยก่อนอ่ะคนสมัยก่อนแบบแต่งตัวสวยมาก
อื
และที่น่ากลัวก็คือพาไปดูนรกสวรรค์นรกนั่นแหละที่น่ากลัวที่สุด
ม อ่า
ครับบางคนเอ่อปู่ย่าตายายเขาจะหลอกว่า เออ นรกสวรรค์ไม่มีจริง
อ่า
เขาจะหลอกเด็กว่าไม่มีจริงแต่ผมไม่เชื่อครับผมไปเห็นมาแล้ว
อ่า
ก็มีประสบการณ์เหมือนเหมือนปู่นะครับ
อ่า เออ แต่อาจารย์ยังไม่ได้ไปเที่ยวขนาดนั้น
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ไปเที่ยวขนาด อ่าได้ไปเห็นเอ่อความทรมานของจิตวิญญาณ
ครับ
อ่า แล้วพออ่าหลังจากฟื้นขึ้นมาเชื้อก็หายหมด
ครับหายหมดเลยครับ
ร่างกายก็ฟื้นขึ้นมา
เป็นปกติหมดแล้วก็กลับมาก็หิวข้าวเลย ปกติกินข้าวไม่ได้แล้วก็หิวข้าว พอเอาข้าวมาเป็นชามปะละมังกินหมดเลย
โอ้
หิวจัดนะครับต้องสี่ห้าวันแล้ว
เออ เออ คือทุกคนลงความเห็นว่า เอ่อแบบเตรียมพร้อม จองศาลาได้แล้ว
เขาเตรียมพร้อมแล้วว่าตุยแน่ๆครับ
อ่า โอ้โห โอ้โห แล้วก็ต่ออายุมาได้เกือบสิบปี
ครับ
อ่า
บางทีบางทีเอ่อไม่รู้จะ เป็นเอ่อบุญหรือเปล่านะครับบางทีพอ ปวดหลังรู้สึกเป็นเอ่อกระดูกทับเส้นเดินไปไหนไกลไม่ได้ตอนฟื้นมาแล้วอะไปไหนไกลไม่ได้
อืม
พอเดินไปนิดก็ชาขาแล้วก็จะล้ม พอจะล้มปุ๊บอันนี้นึกขึ้นได้ว่าในฝันในที่ในเสียง เสียงหรือจะเป็นเสียงใครคนหนึ่งอะที่เขาบอกว่าให้กลับไปทำบุญเยอะๆผมก็เลยใส่บาตรทุกวันทุกวัน โรคที่ผมเป็นอยู่มันหายไปเลยครับ
อืม
หายไปปิดทิ้งเลยตอนนี้ก็ไม่เป็นเลยครับ
เออ นะ
ผมก็ว่ายังแปลกๆอยู่
เออ
เนี่ยขนาด
แล้ว
ขนาดหมอจะเอาสองแสนค่าผ่าตัด
อ๋อ
แต่ผมแค่มาใส่บาตรมันก็หายไปได้ น่าอัศจรรย์มากเลยครับปู่
เออ
เนี่ยขนาด
แล้ว
ขนาดหมอจะเอาสองแสนค่าผ่าตัด
อ๋อ
แต่ผมแค่มาใส่บาตรมันก็หายไปได้ น่าอัศจรรย์มากเลยครับปู่ <laughs> ไม่ไม่น่าเชื่อปู่
เออโอ้นี่
ใส่บาตรกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรหายได้อะปู่
อืม อ่าอันนี้อัศจรรย์แล้วก็เห็นว่าวันวันก่อนนี้ได้ เอ่อ ร่วมรับพลังทางออนไลน์ที่ที่อาจารย์ทำด้วยใช่ไหม
ครับดีมากเลยครับมันรู้สึกมันรู้สึกว่ามันร้อนร้อนไปแล้วก็
เป็นเป็นตอนนั้นวันนั้นอาจารย์ทำอะไรนะวันนั้นอาจารย์ทำอะไร
อันนั้นปู่เอ่อ ปู่จะเป่าอะไรนะลูกเป่า เป่าคาถาอะไรนะตอนนั้นวันนั้นเป่าระงับคาถาระงับหรือเปล่า
อืม อ่า
รู้สึกพอเป่าแล้วมันร้อนแบบบุบวาบบุบวาบวาบแล้วก็เย็นเย็นเฉียบเลยครับแล้วมันก็โล่งไปเลย
อืม เอ่อไม่ได้ไม่ได้ทำการกอบโรคหรือไม่ได้ทำการอะไรครอบหม้ออะไรให้ แค่ทางออนไลน์เนาะ
ยังครับ ครับ รู้สึกมหัศจรรย์บอกศักดิ์สิทธิ์มากเลย
อ๋อ โอ้สาธุ